วันนี้เรามาไหว้พระอาทิตย์เอกันนะคะ เสียงอาจจะได้ยินไม่ชัดนิดนึงนะคะนะคะมือวางข้างลำตัวนะคะ มือชี้เท้าชิดค่ะ เปิดไหล่ไป หายใจเข้าวาดแขนขึ้นตามองบน หายใจออกวางมือลงค่ะ ก้มศีรษะ หายใจเข้าเงยหน้า หายใจออกถอยขวา ถอยซ้ายไปค่ะ แล้วยุบหน้าอกลงค่ะ แล้วหายใจเข้ามือดันพื้นแผ่นอก แล้วหายใจออกค่ะยกสะโพกขึ้น เดินมาค่ะจนฝ่าเท้าแนบนะคะ แล้วก้มตามองสะดือม้วนหัวไหล่ออก แล้วหายใจออกให้หมดนะคะ ก้าวเท้ามาค่ะ ก้าวเท้าขวามา ก้าวเท้าซ้ายมา แล้วหายใจเข้าเงยหน้านะคะ หายใจออกค่ะก้มศีรษะลง แล้วหายใจเข้าค่ะฮึบ แล้วหายใจออกค่ะ หายใจเข้าไปนะคะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นตามองบน หายใจออกวางมือลงก้มศีรษะ หายใจเข้าเงยหน้า หายใจออกถอยขวา ถอยซ้าย แล้วยุบหน้าอกลงค่ะ แล้วหายใจเข้ามือดันพื้นอก แล้วหายใจออกค่ะยกสะโพกขึ้นค่ะ เดินมาค่ะจนฝ่าเท้าแนบพื้น แล้วก้มตามองสะดือค้างท่านี้ห้าลมหายใจให้หมดค่ะ แล้วก้าวเท้ามาค่ะ ก้าวขวามา ก้าวซ้ายตาม หายใจเข้าเงย หายใจออกก้ม แล้วหายใจเข้าฮึบ วาดแขนขึ้นค่ะ แล้วหายใจออก